สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาฟังข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันพุธที่ เก้า สิงหาคมนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานจากผู้สื่อข่าวลอรี่วิดเดลจากสำนักข่าวเดอะแอตแลนติกได้ระบุว่า ก่อนหน้านี้ทางโจเซ่มูรินโญ่หลุยส์ฟานเกาและโอเลกุนาโซชาได้เคยผลักดันกับบอร์ดบริหารแมนยูให้มีการเปลี่ยนแปลงที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ทางบอร์ดบริหารแมนยูนั้นไม่อนุมัติที่จะให้ทำแบบนี้ในทางกลับกัน eriktenhag ผู้ที่เข้ามาสโมสรแมนยูและได้เปลี่ยนสโมสรแมนยูจากหน้ามือเป็นหลังมือทุกสิ่งทุกอย่างที่ eriktenhag ได้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางด้าน eriktenhag ได้นั้นก็ไม่ต่างจากทั้งสามกุนซือที่เคยเรียกร้องให้ทางบอร์ดบริหารแมนยูอนุมัติที่จะให้ทำแบบนี้นะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีข่าวจากผู้สื่อข่าวเจมส์ดักเกอร์นะครับผู้สื่อข่าวของเดอะเทเลกราฟก็ได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้ความคิดของ eriktenhag นั้นเป็นจริงเกี่ยวกับห้องพิเศษใน oldtrafford ซึ่งผู้เล่นจะสามารถเข้ามารับประทานอาหารและเตรียมความพร้อมสำหรับแต่ละเกมได้ซึ่งสิ่งนี้ได้เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วและอีกอย่างมันก็จะนำไปสู่การควบคุมผู้เล่นได้มากขึ้นหมายความว่ากำหนดเวลากระชับเวลาให้ผู้เล่นนั้นเดินทางมาพร้อมเพรียงกันได้มากขึ้นนั่นเองและสิ่งนี้ก็ยังสามารถสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับสโมสรได้อีกด้วย ยังไม่พอช่วงหนึ่งของสโมสรนั้นโชเซ่ มูรินโญ่และหลุยส์ฟานเการวมไปถึงโอเลโกนาโซชาก็เคยได้แนะนำให้บอร์ดบริหารแมนยูจัดการแบบนี้แต่ก็ไม่สำเร็จตามที่ต้องการนอกจากนี้แหล่งข่าววงในของสโมสรก็ยังกล่าวอีกว่าการที่สโมสรทำแบบนี้ก็เพื่อแสดงให้เห็นถึงกลยุทธ์ของริชาร์ดอาร์โนที่อยากจะพยายามสื่อให้เห็นถึงการที่สโมสรกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีหลังจากที่เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าให้ความสำคัญกับผลประโยชน์มากกว่าผลลัพธ์ของการแข่งขันนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผู้สื่อข่าวทั้งสองคนก็ได้ออกมาระบุแบบนี้นะครับผมเชื่อว่านะครับผู้จัดการทีมทั้งสามคนที่ก่อนหน้าของ eriktenhag เนี่ยก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะพัฒนาสโมสรแมนยูให้ไปในทิศทางที่ดีเหมือนกันแต่แค่ทั้งสามคนนั้นเขาน่าจะ เข้าหานายไม่ค่อยเก่งเนาะแบบเลียแข้งเลียขาไม่เก่งเหมือนเทนฮากไงเทนฮากเขาเอากว่าจะเป็นคนที่ทำทีมก็เก่งเข้าหาเจ้าหานายก็เก่งอะไรประมาณนี้นะผลสรุปก็เลยออกมาอย่างนี้เนาะอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ทางกุนซืออย่าง eriktenhag นั้นก็ได้พัฒนาสโมสรแมนยูให้ไปให้มาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วล่ะผมคิดว่าไม่ช้าก็เร็วเนี่ยทางแมนยูก็อาจจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งได้แน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเดวิดมอยที่ให้คำมั่นสัญญากับแฮร์รี่แม็กไกวร์ว่าจะให้แฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นเป็นกัปตันทีมเวสต์แฮมถ้าหากเขาย้ายมาร่วมทีมนะครับผู้จัดการทีมเวสต์แฮมนะครับเชื่อว่าอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเหมาะสมอย่างยิ่งกับแผนทำทีมของเขาและยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของนักเตะที่อยู่กับพรีเมียร์ลีกมาช้านานนะครับซึ่งตามรายงานของ The People Person ได้ออกมาเปิดเผยว่าเวสต์แฮมนั้นเคยเสนอราคาสามสิบล้านปอนด์แต่ก็ถูกทางด้านปีศาจแดงนั้นปฏิเสธไปนะครับเพราะทางด้านปีศาจแดงนั้นต้องการราคาของนักเตะรายนี้ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ล้านปอนด์นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับทางเวสต์แฮมนั้นก็ได้ยื่นข้อเสนอโดยรวมประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์สำหรับกรณีของแม็กไวและก็สกอตแม็กโทมิเน่แต่ทางแมนยูไนเต็ดเองก็ยังคงปฏิเสธข้อเสนอตรงนี้ไปเพราะพวกเขานั้นต้องการเงินที่มากกว่านี้สำหรับแม็กโทมิเน่แล้วก็แม็กไวนะครับและเป็นที่เชื่อกันดีว่าแมนยูจะต้องการเงินทั้งหมดประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับการขายแม็กโทมิเน่แล้วก็แม็กไวนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีข่าวจากเบนสตีลเบิร์กนะครับผู้สื่อข่าวจากเดอะการ์เดียนได้มาอัปเดตว่าณจุดนี้เวสต์แฮมนั้นได้วางแผนที่จะยื่นข้อเสนอสำหรับแฮร์รี่แม็กไวร์ซึ่งเดวิดมอยนั้นก็เป็นผู้ผลักดันอยู่เบื้องหลังให้ทางเวสต์แฮมนั้นเซ็นสัญญากับแฮร์รี่แม็กไวร์ให้ได้และทางจาคอบก็ยังกล่าวเสริมอีกว่าตอนนี้ทางแม็กไวร์นั้นรู้สึกอบอุ่นกับความคิดที่จะย้ายไปร่วมทีมกับเวสต์แฮมและแหล่งข่าววงในของเวสต์แฮมก็ยังได้ระบุอีกว่าเดวิดมอยนั้นให้คำมั่นสัญญากับแม็กไวร์ว่าเขาจะได้รับปลอกแขนกัปตันทีมอย่างแน่นอนหากเขาย้ายมาร่วมทีมกับเวสต์แฮมและทางด้านเซาเกตนะครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษก็เพิ่งมาออกโรงเตือนแม็กไวร์ว่าตำแหน่งของเขาในทีมชาตินั้นยังห่างไกลมากหลังจากที่แสดงผลงานออกมาไม่ดีนักที่แมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของ eriktenhag ซึ่งนี่ก็จะเป็นแรงกดดันที่ทำให้แม็กไวร์นั้นต้องย้ายออกจากสโมสรแมนยูไนเต็ดในเร็วๆนี้ด้วยนะครับโอ้โหเป็นไงกันบ้างนะครับนักข่าวสองคนได้ออกมาระบุประมาณนี้เนาะอย่างไรก็ตามนะครับผมก็มีความเชื่อว่าแม็กไวร์เนี่ยถ้าแมนยูยังจะโก่งราคาขึ้นไปอีกเผลอๆอาจจะขายแม็กไวไม่ออกนะครับถ้าขายได้ตอนนี้นะแนะนำให้ขายดีกว่าเพราะอีกอย่างเนี่ยฟอร์มการเล่นของแม็กไวในช่วง pre-season น่ะมันก็ไม่ได้แสดงแสดงออกมาให้เห็นว่ามันว้าวเท่าไหร่นะครับมันก็แบบ ยังกักกักกลัวๆอยู่แล้วก็นัดล่าสุดที่เขาเล่นในช่วง pre-season ก็ยังเสียบอลโง่ๆอ่ะแบบแบบจ่ายบอลเสียแล้วก็ทำให้เกิดเสียประตูไปเลยในนัดนั้นนะเทนฮากก็ยังได้ออกมากล่าวใส่แม็กไวอยู่ว่าเป็นการที่เสียประตูโง่ๆด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดจะขายเนี่ยขายตอนนี้เถอะอย่าไปโกงราคาเลยแม็กไวมันขายไม่ออกแล้ว ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของสกอตต์แม็กโทมิเน่แล้วก็เจมส์วอร์ดพาวนะครับที่ตอนนี้ทางด้านเวสต์แฮมนั้นกำลังหาทางเลือกอื่นถ้าเกิดว่าไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับแมนยูในการคว้าตัวแม็กโทมิเน่มาร่วมทีมได้นะครับโดยตอนนี้นะครับสำนักงานข่าวอย่างเดลิเมลได้ออกมาระบุว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นได้ยื่นข้อเสนอสามสิบล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวสกอตต์แม็กโทมิเน่กองกลางจากแมนยูไนเต็ดแต่ทางด้านปีศาจแดงนั้นต้องการค่าตัวของเจ้าหนูคนนี้ไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าล้านปอนด์หากเวสต์แฮมนั้นไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงกับสกอตต์แม็กโทมิเน่ได้ทางด้านเวสต์แฮมก็จะให้ความสำคัญกับเจมส์วอร์ดพาวจากเซาท์แฮมป์ตันแทนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางด้านเวสต์แฮมนั้นก็อาจจะยุติความสนใจกับทางด้านสกอตต์แม็กโทมิเน่และอาจจะเป็นข่าวร้ายของนักเตะก็ได้เพราะเขานั้นไม่ได้รับการันตีว่าจะได้รับตำแหน่งตัวจริงกับผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูอย่าง eriktenhag หากไม่ขายเขาในราคาสามสิบล้านปอนด์ที่เวสต์แฮมยินดีที่จะจ่ายแมนยูไนเต็ดอาจจะถูกบังคับให้ขายในราคาที่ต่ำกว่านี้ในภายภาคหน้าก็ได้นะครับอย่างว่าล่ะครับ มันไม่ได้การันตีเนาะว่าจะได้ตำแหน่งตัวจริงหรือถ้าหากว่าทางสกอตต์แม็กโทมิเน่ได้ตำแหน่งตัวจริงก็ไม่ได้การันตีว่าเจ้าตัวนั้นจะแสดงผลงานออกมาได้ดีนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ดีใช่ไหมว่าแม็กโทมิเน่เฟสเนี่ยมันมันเป็นกองกลางที่แบบกองกลางในตำนานอะนะแม็กเฟสแม็กเฟส <laughs> มันก็แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพื่อนทุกคนถ้าเกิดว่าแมนยูยังดองไว้แบบนี้อยู่ยังโก่งราคาตรงนี้อยู่นะครับเผลอๆมันก็อาจจะอาจจะขายไม่ได้นะแล้วก็เป็นต้องขายถูกอะขายเลขายอะไรไปนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของโตดิโบนะครับว่าที่เซนเตอร์แบ็กคนใหม่ที่จะมาแทนตำแหน่งแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับซึ่งตามรายงานจากผู้สื่อข่าวฟาบิซิโอโรมาโนได้ออกมาระบุว่าแมนยูนั้นได้ทำการติดต่อกับโทบิโดเรียบร้อยแล้วและตอนนี้ทางแมนยูก็กำลังที่จะสอบถามกับทีมนีดในการเซ็นสัญญากับเขาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งคนนี้นะครับมีอายุ ยี่สิบสาม ปี แล้วก็เล่นตำแหน่งกลางรับก็ได้นะคนนี้เล่นทั้งเซนเตอร์แบ็กได้เล่นกลางรับก็ได้นะครับและตอนนี้นะครับทางแมนยูนั้นก็ยังไม่ได้มีการเสนอราคาอย่างเป็นทางการกับทีมนี้แต่อย่างใดมีแค่การพูดคุยกันการเจรจากันเฉยๆนะครับแบบพูดปากต่อปากนะยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางแมนยูนั้นต้องการที่จะขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากทีมก่อนถ้าเกิดว่าขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากทีมได้แล้วก็จะรีบดำเนินการในการคว้าตัวโทบิโดมาแทนตำแหน่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์อย่างแน่นอนนะครับและค่าตัวของนักเตะรายนี้นะครับตามที่ทรานเฟอร์มาร์ทได้ประเมินราคาไว้เนี่ยก็จะมีค่าตัวอยู่ประมาณสามสิบล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับโอ้ยแสดงว่าขายแม็กไวร์สามสิบล้านมาซื้อคนนี้สามสิบล้านผมว่าก็โอเคดีนะแต่มันก็อย่างว่านะครับเราเราซื้อแม็กไวร์มาในราคาแพงแต่ขายไปในราคาที่ถูกเนี่ยมันก็กระไรกระไรอยู่เนาะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันกรีนวูดกันบ้างนะครับที่คนใกล้ชิดของเมสันกรีนวูดได้ออกมาระบุว่าเมสันกรีนวูดนั้นทำงานอย่างหนักที่เคยทำในสนามซ้อมเขาต้องการที่จะกลับไปสู่ทีมโดยเร็วที่สุดและต้องการทิ้งช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมาไว้ข้างหลังการเจรจาเกี่ยวกับอนาคตของเขานั้นกำลังอยู่ในช่วงสุดท้ายและเหล่าบรรดานักเตะรวมไปถึงผู้จัดการทีมก็จะคอยสนับสนุนเมสันกรีนวูดและสิ่งเดียวที่ยังคงต้องตัดสินใจก็คือว่าเขานั้นจะกลับไปเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ได้หรือไม่หรือต้องปล่อยเขาแบบยืมตัวในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้นะครับอันนี้ก็คือคนใกล้ชิดของเมสันกรีนวูดนะที่ได้ออกมาพูดหรือออกมาบอกกล่าวนะครับว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคือตอนนี้นะครับเมสันกรีนวูดก็เพิ่งคลอดลูกเสร็จนะกับแฟนสาวเขาเนี่ยเขาเพิ่งได้คลอดลูกนะเมื่อเดือนที่แล้วและในภาพที่เห็นเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นภาพในโซเชียลแล้วว่าตอนนี้เมสันกรีนวูดนั้นก็ได้จ้างสตาฟโค้ชหนึ่งคนนะครับแล้วก็ไปซ้อมในที่สนามแห่งหนึ่งโดยที่นะครับสตาฟโค้ชคนนั้นนั่นก็อุ้มลูกเมสันกรีนวูดอยู่นะครับซ้อมไปเลี้ยงลูกไปนะครับโอ้โหมันก็แบบสื่อถึงอ่ะพ่อบ้านใจกล้านะ อ่าก็ขอให้เมสันกรีนวูดรีบกลับมาเร็วๆนะครับเพราะว่าอนาคตของเจ้าหนูเนี่ยยังอีกยาวไกลและผมเชื่อว่าถ้ากลับมาแล้วเนี่ยก็เขาก็อาจจะลบล้างภาพจำต่างๆนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นถึงว่าศักยภาพเขานั้นมีมากพอที่จะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของฮันนิบาลนะครับที่ทางแมนยูนั้นไม่มีแผนจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมหลังจากที่สร้างความประทับใจในช่วงปรีซีซั่นให้กับ eriktenhag ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เห็นนะครับซึ่งตอนนี้ทางเทนฮากนั้นก็กำลังจับตาดูอนาคตอันใกล้ของนักเตะคนนี้อยู่นะครับและอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้ทางดอนนี่ฟันเดอร์เบกเฟสแล้วก็สกอตแม็กโทมิเนนั้นอยู่ในระหว่างการที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูไนเต็ดซึ่งก็อาจจะมีโอกาสที่นักเตะวัย ยี่สิบ ปีคนนี้จะคว้าตำแหน่งตัวจริงในทีมชุดใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับฤดูกาลที่กำลังจะเปิดนี้ก็ได้นะครับโอ้ทุกคนคิดไงครับเด็กคนนี้ผมผมคิดว่า เด็กคนนี้มันมีความทุ่มเทนะมันวิ่งไม่หมดอ่ะมันมันแบบ นัดที่มันเล่นกับบินเบามันก็แบบวิ่งสุดลงสุดนะไม่หมดสักทีนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่ายังยังเอาเอามาเป็ดปั้นเป็นทีมชุดใหญ่เหมือน garnacho เหมือนเอ่อ อ่าคอบบี้ไมนูอ่ะผมว่ามีโอกาสดีๆเลยนะคนนี้ไม่ธรรมดานะครับมันมันมีไฟอ่ะมันอยากชนะมันกระหายความชนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของวานบิสซาก้านะครับที่ตอนนี้ทางสโมสรแมนยูนั้นเตรียมที่จะพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของเขาหลังจากที่ตลาดนักเตะกำลังจะปิดตรงนะครับอาจจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับวานบิสซาก้าเป็น หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียวและวานบิสซาก้านะครับก็ยังถูกมองว่าเป็นบุคคลคนสำคัญของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของ eriktenhag อีกด้วย
ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ